ครับ ตัวนี้ก็เป็น วิดีโอสำหรับการรีวิวให้ดูนะครับว่าการใช้งานแบบไหนนะครับ อันนี้ก็คือไอคอนสำหรับ Start โปรแกรมนะ วิดีโอการติดตั้งให้ดูใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะพรีวิวให้ดู2 Account นะครับ โดยจะตั้งค่าก่อน เอาแค่2 Account พอ เนาะ คือต้องการรันกี่ Account ก็เพิ่ม ID เข้าไปนะครับ วิธีการเพิ่ม ID ก็ให้ไปดูอีกวิดีโออีกตัวหนึ่งที่อยู่ใต้คลิปแหละ เป็นวิดีโอเดียวกันกับ การติดตั้งการตั้งค่าวิธีใช้การต่างๆ จะเป็นคลิปรวมทั้งหมดเลยที่อยู่ในนั้น คลิกเข้าไปใต้ลิงก์ ใต้วิดีโอนี้นะครับ ในวิดีโอนั้นจะมี รายละเอียดต่างๆ ในแต่ละช่วงของวิดีโอแทรกอยู่ใต้ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ลองกดเข้าไปดูว่าต้องการรู้รายละเอียดส่วนไหนของวิดีโอก็ลองคลิกเข้าไปดูเนาะ หลักๆคือการทำงานของโปรแกรมเนี่ยคือจะเปิด เบราว์เซอร์นะครับ โดยแยกโปรไฟล์ตัวโปรไฟล์เนี่ยโปรแกรมจะสร้างขึ้นมาเองนะ สร้างขึ้นมาเองแล้วก็เปิดเบราว์เซอร์ล็อกอิน ทำการล็อกอิน ID ที่เรากำหนดไว้ นะครับ แล้วก็เริ่มกระบวนการโพสต์อย่างเนื้อหาในวิดีโอเนี่ยผมโพสต์เป็นหมวดขายของ โปรแกรมก็จะโพสต์เฉพาะหมวดขายนะ จะไม่ได้ไปเข้าไปโพสต์ในส่วนของการสนทนาอะไรพวกนี้เขาจะไม่โพสต์นะ เพราะว่า AI ของเฟซเนี่ยมันเขาซีเรียสมาก ถ้าเราไปโพสต์มั่ว โพสต์ไม่ถูกหมวดหมู่ โพสต์ไม่ถูกส่วน อาจจะโดนแบน โดนบล็อกได้นะครับ อันนี้สำคัญ นะ ตัวโปรแกรมมีการหน่วงเวลาหลังจากโพสต์ เมื่อหน่วงเวลาเสร็จแล้ว ถ้ายังไม่ถึงเวลาโพสต์ถัดไป โปรแกรมจะทำการเล่น เฟซนะครับ โดยอัตโนมัติ คือผมจับเอาฟังก์ชันในการเลี้ยงเฟซเข้ามาอยู่ในนี้ด้วย เขาจะไม่หยุดนิ่งๆรอ แต่จะเป็นการเข้าไปดูโพสต์ เข้าไปดูกลุ่ม เข้าไปดู ฟีดส่วนตัว บางครั้งก็เข้าไปดูวิดีโอ ส่วนของการเข้าไปดูฟีดและวิดีโอเนี่ยจะมีการสุ่มกดไลค์ด้วยนะครับ กิจกรรมจะมีเท่านี้ จะไม่มีการโพสต์โปรไฟล์ส่วนตัวนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนจะไม่มีตรงนี้ โปรแกรมแชร์ลิงก์ไม่ได้นะครับ หมายถึงว่าโดยตรงนะ หมายถึงว่าแค่เพิ่มลิงก์ URL จาก กลุ่มอื่นเพื่อที่จะไปโพสต์ในกลุ่มอื่นอะไรเงี้ย ก็ต้อง มันแชร์ได้ มันโพสต์ได้ แต่เราต้องกรอกข้อมูลให้ครบ นะครับ ต้องกรอกข้อมูลให้ครบ รูปก็ต้องมีอะไรเงี้ย ไม่งั้นมันไม่ครบลูป แล้วก็ ตอนนี้กลุ่มหลายๆกลุ่มเขาซีเรียสมากนะครับ กลุ่มหลายๆกลุ่มเขาซีเรียสมาก เรื่องการ โพสต์ แบบไม่มีรูปหรือลิงก์ที่แชร์จากกลุ่มอื่นมาอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างจะมีเฟซเขามีการ ให้เจ้าของกลุ่มที่เป็นกลุ่มคุณภาพนะครับ ตั้งค่าได้ว่าถ้าเป็นโพสต์เนี่ยขอให้เป็นโพสต์สดๆจากกลุ่มเขาเอง จะไม่ใช่มีการแชร์ลิงก์จากกลุ่มอื่นมาอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้คือมันมีอีกเบราว์เซอร์หนึ่งที่บอกว่าหน้าเว็บไม่พร้อมใช้งาน อันนี้บางทีลิงก์กลุ่มที่เราใช้งานบางทีอาจจะเสียไปแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเข้าไม่ได้ประมาณนั้นแหละ ก็จะเกิดอาการแบบนี้นะครับ โปรแกรมก็จะข้ามไป เรื่องระยะเวลาหน่วงของแต่ละโพสต์นะครับ โปรแกรมจะไม่ใช่การจับเวลาในโปรแกรมนะ เป็นการบันทึกเวลาลงไฟล์ ในโฟลเดอร์ Asset ที่อยู่ ในโปรแกรม ดังนั้นถ้าสมมติว่าคุณตั้งหน่วงเวลาไว้ โปรแกรมโพสต์เสร็จแล้วคุณปิด โปรแกรมบันทึกเวลาไว้แล้ว นะครับ หลังจากที่โปรแกรมบันทึกเวลาไว้แล้ว บันทึกลงไฟล์นะ ถ้าคุณปิดโปรแกรมแล้วคุณเปิดมาใหม่ <coughs> โปรแกรมตรวจสอบดูแล้ว มันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องโพสต์ ในคิวโพสต์ถัดไป โปรแกรมก็จะไม่โพสต์นะครับ โปรแกรมก็จะเข้าไปเล่นส่วนอื่นแทน นะ อันนี้ก็ อธิบาย ไว้เบื้องต้นเนาะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดในเชิงลึกนะครับ โดยละเอียดการตั้งค่าการติดตั้งการใช้งานต่างๆ การใช้ระบบหลังบ้านมีส่วนไหนบ้างที่เราต้องทำความเข้าใจอะไรเงี้ยให้เข้าไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้โปรแกรมรันไปนะครับ ก็ผมก็ มาอธิบายเพียงเท่านี้เนาะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something tea. You wanna grab something from the street, bring it home? But yeah, I'm just thinking.
You just wanna hold it, don't wanna swim it over. It feels like you got it, you want your roller coaster. Don't ask me about my freedom, don't ask me about my wisdom. You want it, you need it, but why? Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something too. You wanna grab something from the street, bring it home? But yeah, <laughs> I'm just
You
just wanna hold it, Don't wanna swim it over. It feels like you got it. You want your roller coaster. Don't ask me about my freedom. Don't ask me about my wisdom. You want it, you need it, but why?